ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินด้วยนะครับ <laughs> มา ยังไง สวัสดีครับ FC ช่องอะไรอะไรก็กิน วันนี้ทิดตั้มมาตกหมึกครับ เนี่ย นี่ครับ สมุนมาหาแล้ว มาไงหนูหลายตัวเลย <laughs> เดี๋ยวให้กระดูกสมุนกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินด้วยนะครับ <laughs> มา ยังไง แต่ย่างเลยนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ ดูครับสมุนมันมาเฮ้ยอย่ากัดกันนะ เจ็บบอ อย่ากัดกันดิให้แล้วอ่ะ โอ้เป็นไรครับเพื่อนเนี่ยนะ นี่ ตัวนี้ไม่ได้กินเลย ให้น้องกินได้ให้น้องกินได้ ไงครับ เดี๋ยว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน ไปครับ มีไม้อยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง อย่างนี้ เจอกันข้างล่าง เสี้ยน เสี้ยน ไปครับ ตั้มมาตกหมึกครับ ไม่ได้กินครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงอยู่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ นี่ครับ นู่นครับ ฝั่งนู้นมีน้าๆ มาตกอยู่ เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู่นครับ แหลมๆ หน่อย หินแหลมตรงนั้นครับ เดินเลาะไปได้อยู่ครับเนี่ย เดินเลาะไปเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆ เต็มยศแล้ว ไป เนี่ยหมายอยู่ข้างหลังนี่แหละ <laughs> เป็นไงครับ มองไม่เห็นหน้าเลย โอ้โห อากาศดีเกิน นี่ครับ ไหน ลุกขึ้นมาโชว์หน่อยดิ น้องวิ่งตามมาครับ ไหน โชว์กล้องหน่อย นี่ วิ่งตามมาครับ นี่ไง เอ้ย อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ ไปไป เดี๋ยวโดนกล้อง บังกล้องเฉยเลย น้ำสวยซะด้วย ปูเป็นไงปู โอ้โห หนวดขาด นี่เลย <laughs> โอ้โห ครับ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวตื้อต่อครับ โอ้โห หนวดคู่ด้วย ขาด นี่ครับ หนวดขาดครับ เสียดายมากเลย โอ้โห หนวดใหญ่ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวตื้อต่อครับ นี่ นี่ เอาจนได้ครับ นี่ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย ดิ้นเลยครับ ดิ้นเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว เห็นไหม โอ้โห ใช้ได้ ปลาที่นี่ ตัวใหญ่ครับ นั่นไง เต็มเลย มาแล้วครับ ไกลๆ เลย เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่เลย หมึกสวยๆ เลย โอ้โห เกาะหัวมันเลย นี่ครับ เป็นไง หมานๆ ครับ งานนี้ ตีตื้ออยู่ตั้งนาน นี่ครับ ลุยต่อ เก็บก่อน วิบวิบวับวิบวับเลย นั่นไง นั่นไง